ซูมิโตโม SH แปดศูนย์ขุดสระครับผม ขุดสระครับพี่น้อง เจ้าของว่าสองชั่วโมงจะขุดได้ไหมน้อง ผมบอกว่าได้ไม่มีปัญหาเต้นบอกวันนี้ครับผมผมทำให้ได้หมด ชั่วโมงเดียวก็ทำได้ครับผมมาขุดให้ พ่อแกคุณโทรมาครับผม อ่าเบอร์โทรศัพท์ผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปเลยนะครับผมสนใจติดต่อได้เลยครับผม น้องล่วงไก่ครับ ว่าติดตามช่องด้วยนะพี่น้องนะ ชื่อช่องวัฒนาเอ่งฉ้วนครับผม สนใจนะครับผมพื้นที่ใกล้เคียงจังหวัดใกล้เคียงครับไว้ได้ทุกพื้นที่ครับผม เบอร์โทรผมจะทิ้งให้ อ่า ใต้คลิปนะครับผม เบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเลยครับผม โทรได้ทั้งสองเบอร์เลยครับพี่น้อง สิบวันเลยพี่น้องก็รถไม่ได้กล้าบ้านเลยครับผม เจ้าของบอกว่าเอาร่องอย่าโบงกับผมมาเลยร่องอย่าโบงไม่รู้ทำได้นั้นไหนพี่น้อง แต่ผมว่าน่าเกินมีการตอนเกิดขึ้น